สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงชะตาโชคลาภวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ แล้วก็คลิปนี้สนับสนุนโดยขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออประสะภัยตำรับยาประสะภัยยาสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติ เป็นตำรับที่มีความปลอดภัยและงานวิจัยรองรับ แก้ปวดประจำเดือนนะครับ ขับน้ำคาวปลานะครับ บรรเทาอาการปวดประจำเดือน แล้วก็แก้ในเรื่องของประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอมาน้อยกว่าปกตินะครับ มีประสิทธิภาพเทียบเคียงยาแผนปัจจุบัน สามารถใช้ทดแทนกันได้ ท่านที่ต้องรับประทานยาแก้ปวดเป็นประจำสามารถลองเปลี่ยนมาใช้นี่ผลข้างเคียงก็จะไม่มีนะครับ อาการท้องอืดคลื่นไส้วิงเวียนศีรษะอาเจียนอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องยา ที่เป็นเคมี อันนี้เป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะทำให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกด้วยนะครับ ประสะไพร ก็หาซื้อกันได้ครับ ขาวละออช็อป ขาวละออลาซามอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลขาวละออแอดไลน์ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊ก ขาวละออ .com เว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับ อ่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะ 16 ตุลาคมเป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สวยนะ ดาวการเงินของท่านด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ บริวารอายุเดชสี ดาวพุธเป็นสีนี่ดาวพุธเป็นไง เป็นทั้งเกษตรและเป็นทั้งมหาอุดก็ดึงไปด้วยทั้งหมดนี่แหละ ชุดเนี้ยสวย นะครับ เพราะอะไร1ตุลาจำได้ไหม1ตุลาเนี่ยวันเสาร์ใช่ไหม บริวารอายุเดชสีแน่ดาวศุกร์มา ฉะนั้นเนี่ย16 ตุลาเนี่ยดาวพุธก็มีโอกาสมาแล้วเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็ดาวพุธเด่นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศี กรกฎนะ164นะแล้วก็อย่าลืมอย่าเพิ่งทิ้งดาวพฤหัสดาวพฤหัสเพนครับ <laughs> นะคราวที่แล้วมาเต็มเลยนะเนี่ย เวลาเราคำนวณนะถ้าเราเห็นวันที่16ตุลาแบบนี้เนี่ยมันชัดมากเลยเห็นไหม แต่มันไปออกล่วงหน้าไปออกวันที่1ตุลาชัดเจนแต่ตักรู้สึกว่าจะให้ไว้ด้วยนะแต่ให้3ตัวนะ503ใช่ไหมเพราะตอนนั้นเนี่ยดาวอังคารเขายังอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะครับแต่ตอนนี้พอดาวอังคารวันที่3มาโดดหนี เนี่ยกลายเป็นว่า พฤหัสกับมฤตยูเนี่ยอยู่ด้วยกันโดดเด่นเลยนะครับแม่ ก็เป็นที่น่าเขาเรียกว่ายังเกือบที่เรียกว่าจะตรงๆเนาะแต่ก็ถือว่าเข้าสูตรเข้าทางเหมือนกันนะก็ อ่ะตำแหน่งนี้สวยนะครับตำแหน่งนี้สวย เนี่ยแต่ถ้ามุมของชาวลัคนาราศีกรกฎก็ มุมนี้ชัดเจน นะครับมุมนี้ชัดเจน พฤหัส อาทิตย์ นะ41 46 45อย่างเงี้ยได้แล้วเน้นที่ ดาวพุธก่อนนะเพราะดาวพุธเป็นดาวสีของวันนะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะและดาวศุกร์เองก็เป็นดาวอะไรดาวโชคลาภก็มาอยู่ร่วมวงกับตรงนี้ด้วยนะครับนะกรกฎก็ถือว่าใช้ได้เลยดาวเสาร์ก็อย่าเพิ่งไปทิ้งนะดาวเสาร์อย่าเพิ่งไปทิ้งเพราะว่าเล็งลัคนาท่านมานานแล้วนะก็มีโอกาสเพราะเขายังโยกดาวพฤหัสอยู่คราวที่แล้ว75หนุนย้อนกลับไปเมื่อ16กันยาเห็นไหมคราวนี้อาจจะ57ก็ได้นะและมุมนี้ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีมุมหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ามุมตรีโกณนะ เนี่ยนะ71 74 76เนี่ยมีโอกาส70ก็ได้ นะครับ นี่นะครับมุมนี้แหมเดี๋ยวเอาเคลียร์ใหม่ เดี๋ยวจะงง มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ นี่ สามเหลี่ยมตีโกนกันเลยนะครับ ก็ลองผสมผสานดูชอบแบบไหนนะ นี่คือดาวมุมที่มันถึงกันในมุมที่ดีของดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะภพสหัชชะภพปัตตนิภพลาภะนะลองดู70ได้ไหม นะ70ได้ไหม71 74 76นะแล้วก็ ตั้งหลักที่4นะตั้งหลักที่4ไว้47 41 46 40ลองดูนะครับ3ตัวก็146นะ4046อย่างเงี้ยนะลองดูพิจารณาดูว่ามุมเนี้ยนี่คือมุมที่ดีต่อดวงชะตา ชาวลัคนาราศีกรกฎในวันที่16ตุลาคมเนี่ยไม่เหมือนใครอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับไม่เหมือนใครเพราะว่า ดาวเด่นๆเนี่ยมันตกภพวินาศกับภพอริ นะ ลัคนาราศีอื่นเนี่ยผมให้เผื่อไว้ว่าเนี่ย329เนี่ยเขาเล็งกันสวย329 328เนี่ยมุมเนี้ยมุมสวยแต่บังเอิญชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมันเป็นภพอริเป็นภพวินาศ ก็อาจจะไม่เด่นนัก แต่ถ้าท่านชอบนะก็ตามเรียกว่าตามคนหมู่มากได้นะ329นะ328เนี่ยถ้าท่านชอบนะถ้าท่านชอบก็ตามคนอื่นเข้าไปได้นะครับแต่ในดวงส่วนตัวของท่านเนี่ยมันตกวินาศนะอังคารกับวินาศจันทร์กับวินาศพระเกศก็ตกอริไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ในเชิงมุมนะในเชิงมุม แต่ว่ามันดีเรียกว่าจันทร์อังคารเกตเล็งกันเนี่ยดีสวยนะครับ สวยในเขาเรียกว่าภาพรวม แต่เผอิญชาวลัคนาราศีกรกฎ เนี่ยตรงนี้มันเป็นภพวินาศแต่ดวงชะตามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องเอามุมสวยๆมุมสวยๆก็จะเป็นเนี่ย1 4 6 7 0เนี่ยลองไปผสมผสานกันดูว่าชอบแบบไหนนะครับมีโอกาสนะในดวงชะตาถามว่ามีโชคลาภไหม ดาวโชคลาภคือดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์ก็มาอยู่ร่วมกับดาวสีของวันเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับดาวอาทิตย์วันอาทิตย์ก็อย่าลืมเนี่ยเลข1ก็อาจจะมานะครับ นะก็เป็นจังหวะดีครับของชาวลัคนาราศีกรกฎ16ตุลาคมนะ ถามว่าดีมากไหมไม่ได้ดีมากกลางๆนะกลางๆแต่ก็ถ้าเกิดเราจับมุมตรงนี้ดีๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้เช่นเดียวกันแล้วก็เผื่อไว้สักนิดนึงชุดนี้เนาะถ้าเกิดว่าต้องการเขาเรียกว่าเกาะกลุ่ม <laughs> เกาะกลุ่มเขาไปเนี่ยนะก็เผื่อตรงนี้ไว้นะ329 328ชุดนี้ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ชุดหลักที่ดีในดวงก็คือชุดนี้ครับที่วงเป็นสามเหลี่ยมไว้ให้ตรงนี้นะครับเนี่ยมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ถือว่าเป็นมุมที่ดีต่อดวงชะตานะครับ จริงๆพฤหัสก็ทิ้งไม่ได้นะเพราะว่าถือว่าสวยนะ พฤหัสก็เห็นไหมทำมุมถึงมฤตยูทำมุมถึง พระเสาร์ทำมุมถึง นี่1 4 6ตรงนี้ด้วยเนี่ยเล็งกัน นะชัดเจนก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีก็ลองพิจารณาดูสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ คือดวงในภาพรวมเรื่อง การงานชีวิตหรืออะไรทั่วไปเนี่ยถือว่าจังหวะนี้จังหวะที่ใช้ได้นะปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ยก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่เรื่องโชคลาภเนี่ยอาจจะไม่เด่นกว่าลัคนาราศีอื่นนักแต่ พอมีลุ้นได้ให้ชื่นใจนะครับก็เอาดาวที่มันดีต่อดวงชะตาไว้นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีต่อชาวลัคนาราศีกรกฎนะเดี๋ยวติดตามนะในเรื่องของ ติดตามกันไปในเรื่องของวันที่1พฤศจิกาแล้วก็ดวงชะตาเดือนพฤศจิกานะครับก็จะมีมาฝากกันนะครับแล้วก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะมีกำลังใจนะปีหน้าจะเป็นปีที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก็เรียกว่าเตรียมพร้อมไว้นะครับเตรียมพร้อมไว้แล้วเราจะเรียกว่าก้าวไปด้วยกันลัคนาราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุ ต้องจำไว้ตรงนี้ว่าเราเป็นราศีใหญ่ นะราศีใหญ่คือเมษกรกฎตุลมังกรเนี่ยเขาเรียกว่าราศีแกนทวารเป็นราศีแม่ธาตุชีวิตขึ้นลงแบบก็เรียกว่า <laughs> ขึ้นลงไวขึ้นลงสุดนะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแหละครับนะและปีหน้าค่อนข้างดีอย่างชัดเจนนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะก็ฝากไว้นะครับ146นะ5นี่ก็อย่าทิ้งนะต้องติดไว้หน่อยนะ เนี่ย70เนี่ยมุมนี้นะมุมนี้ลองเลือกเลขที่ถูกใจแล้วก็ เลขที่ผมให้ไป ทุกราศีเลยก็คือเนี่ยแหละ239 238นะครับลองพิจารณาดูครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ เฮงๆรวยๆในวันที่16ตุลาคม2565คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ